ทุกคนทุกคนวันนี้จะพาไปดูเบื้องหลังการผลิตน้ำมะนาว ใครอยากรู้บ้าง ไปดูกัน ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่เฟิร์สแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เฟิร์สคะอาอยากจะถามว่าพี่เฟิร์สเนี่ยมีขั้นตอนการผลิตน้ำมะนาวเนี่ยยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนการผลิตน้ำมะนาวของเราเนี่ยนะคะลำดับแรกเลยเนี่ยถ้าเรารับมะนาวมาจากชาวสวนนะคะ เราก็จะมาทำการคัดแยกก่อน คัดแยกแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพตาม ไอ คิว เอ นะคะ เสร็จแล้วก็ส่งต่อไปที่ขั้นตอนการล้าง ล้างเนี่ยเราจะมีล้างทั้งหมดสอง สองวิธีการ คือวิธีการแรกคือใช้น้ำโอโซนระบบหมุน เครื่องจักรหมุนนะคะ แล้วก็ล้างที่สองจะล้าง ยู วี แต่ก็ยังเป็นน้ำที่ผ่านโอโซนอยู่ดีค่ะ แล้วก็ถึงจะไปลำเลียงแล้วก็เข้าสู่กระบวนการคั้น ซึ่งขั้นตอนพวกนี้คือต้องใส่ใจมากๆเลยค่ะ ต้องเน้นความสะอาดนะคะ แล้วก็การคัดแยกเนี่ยเราก็จะไม่เอาลูกที่เสียปนมาเลย เพื่อคุณภาพของน้ำมะนาวเรา
ค่ะค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการทำน้ำมะนาวชาวสวนของเรานะคะฟังดูใส่ใจมากเลยเนาะค่ะยังไงก็ต้องฝากด้วยนะคะ น้ำมะนาวชาวสวนนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงน้ำมะนาวต้องน้ำมะนาวชาวสวน หอมมะนาวสดรสแท้จากธรรมชาติ